ต่างโลกและความกาวฟังดูอาจจะไม่เข้ากันแต่กลับกันต่างหากล่ะมันเป็นสิ่งที่เข้ากันมากราวกับข้าวเหนียวมะม่วงในหน้าร้อนก็สวัสดีครับผม Chaos เองและสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ anime ที่มีความกาวไม่แพ้ Konosuba กับ 3 เหตุผลที่คุณควรดู Sentouin Hakenshimasu นักรบสายป่วนออกปฏิบัติกวน 1. นี่คือผลงานของคนเขียน Konosuba นี่คงเป็นเหตุผลต้นๆเลยล่ะที่ผมอยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้หากคุณเป็นคนที่ชอบความฮาความกาวแบบ Konosuba แล้วล่ะก็นี่คงเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณพลาดไปไม่ได้ในซีซั่นนี้หลังจากสร้างความฮาความกาวแบบเต็มสูบไปกับ Konosuba และเคโมโนะมิจินี่คือผลงานเรื่องใหม่ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็น anime ของอาจารย์นัตสึเมะอาคาสึกิและแน่นอนว่าเป็นผลงานของอาจารย์คนนี้แล้วความฮาความกาวมันจึงเกินคำว่าเต็มสูบไปไกลโขเลยหากคุณเป็นคนที่ชอบเสพ anime กาวๆแล้วก็นี่คงเป็น anime ที่น่าดูมากที่สุดในซีซั่นนี้แล้ว 2. เนื้อเรื่องในการเดินเรื่องที่โคตรกาวและก็โคตรฮา บอกเลยว่าตั้งแต่รู้จักชื่ออาจารย์คนนี้ข่าวว่าในเรื่องปกติไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่ Konosuba กับการถูกรถแทรกเตอร์ชนหรือในเคโมโนะมิจิที่ไม่ยอมปรับไปจอมมารแต่ดันไปเปิดร้านสัตว์เลี้ยงในต่างโลกแทนซะงั้น และเรื่องนี้เองก็ใช่ย่อยเรื่องราวของคิราสกิองค์กรลับขนาดใหญ่ที่อ้างตัวว่าเป็นองค์กรชั่วร้ายและทำการโค่นเหล่าฮีโร่ไปมากมายก็ใกล้ที่จะครองโลกได้แล้วแต่ถ้าว่าหากครองโลกได้แล้วเหล่านักรบทั้งหลายก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปและอาจจะต้องโละทิ้งเพื่อจะคลี่คลายปัญหาการว่างงานนี้ทำให้เหล่าผู้บริหารสูงสุดของคิราสกิได้ทำการประชุมปรึกษาหารือจนได้คำตอบนั่นก็คืออวกาศเพื่อหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่คล้ายคลึงกับโลกจนแล้วได้พบกับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่คล้ายคลึงกับโลกมากและเพื่อที่จะยึดครองดาวเคราะห์ดวงนั้นจึงจำเป็นต้องไปสำรวจก่อนว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ไหมทางผู้บริหารสูงสุดจึงได้ส่งนักรบหมายเลข6โรคุโกะกับแอนดรอยสาวสวยคิราสกิอลิสไป แต่ทว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นกำลังถูกกองทัพจอมมารลุกลานอยู่และโรคุโกะและอลิสที่ได้ไปแสดงความสามารถในการต่อสู้ให้เห็นเขาจึงถูกจ้างให้มาเป็นผู้นำทัพเพื่อกอบกู้อาณาจักรจากจอมมารจากที่จะไปลุกลานเขาแต่กลับกลายเป็นคู่กอบกู้อาณาจักรซะงั้นเรื่องราวจะกาวแค่ไหนก็ไปตามกันต่อได้ที่ Muse Thailand เลยนะซึ่งจะ on air ตอนที่1ในคืนนี้เวลา 20:00 นหากใครที่ไม่อยากพลาดความกาวก็อย่าลืมไปรอชมกันนะ 3. ตัวละครที่โคตรกาวแน่นอนว่าถ้าจะกาวแค่เนื้อเรื่องมันคงจะไม่ใช่ผลงานของอาจารย์นัตสึเมะอาคาสึกิแน่มันจะต้องกาวทั้งเนื้อเรื่องและก็ตัวละครยิ่งในเรื่องนี้แล้วบอกเลยว่าโคตรกาวเพราะอาจารย์ได้นำนิสัยและความกาวจากผลงานที่ผ่านมาอย่าง Konosuba และเคมิโนะมิจิมายัดใส่ตัวละครใหม่เพิ่มความกาวเข้าไปทั้งสาวน้อยคิเมระโรเซ่สาวน้อยคิเมระผู้มากับมุกคุณปู่เคยบอกว่ากริมหญิงสาวผู้นับถือเทพมารกับ character หลับไม่เป็นที่ไม่เป็นเวลาซึ่งบอกเลยว่าเธอคนนี้น่ารักสุดๆเลยนะและก็กาวสุดๆด้วยและคนต่อมาที่ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องคุ้นๆแน่กับนักดาบผู้มากความสามารถที่คลั่งเงินและดาบเป็นอย่างมากแต่พอเขาเอาจริงๆแล้วเนี่ยกลับไร้ประโยชน์แบบสุดๆซึ่งชื่อของเธอก็คือสโนว์คงไม่ต้องพูดหรอกนะว่าเธอคนนี้เนี่ยคล้ายใคร และที่สำคัญพระเอกของเรื่องนี้ก็ยังเป็นพวกหื่นที่ชอบคุกคามทางเพศตัวละครหญิง โดยเฉพาะกับหนึ่งในสี่ราชันสวรรค์แห่งจอมมารไอซ์แห่งอาคีที่มักจะโดนพระเอกเราเนี่ยปั่นหัวเล่นอยู่ตลอดจนบางครั้งก็แอบสงสารน้องอยู่เหมือนกันนะ และนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะยังมีความกาวอีกมากมายในเซนโตริว Hakenshimasu นักรบสายป่วนออกปฏิบัติกวน หากใครได้ชอบ anime แนวเก่าๆแล้วก็อย่าลืมไปดูตอนที่1ใน Muse Thailand คืนนี้ด้วยล่ะ และที่สำคัญเนี่ยต้องดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ หากใครได้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย สวัสดีครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。